ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวจี้วาเลนไทน์โดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับเรามาดูความสามารถกันดีกว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับเมื่อไม่แสดงผลก็เติบโตทีละ 5% และเป็นเมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คเนี่ยก็ยังมีโอกาสดูด 4 ช่องหน้าหลัง และผมบอกเลยว่าวันนี้จะพิเศษมาก ตรงที่ว่าผมจะเอาลงลีกให้ดูว่าเป็นยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมอัดคลิปช้าคือแบบ เมื่อวานอะที่จริงอะพออัดคลิปสุ่มเสร็จใช่ป่ะตอนแรกก็ว่าจะสุ่มแล้วก็อัดเลยแต่แบบ มัวแต่ลีลาอะไรก็ไม่รู้แม่ง ส่วนตัวที่ผมเอาเล่นเนี่ยแล้วผมมองว่าเหมาะที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็นของไกอานะผมรู้สึกว่ามันดีกับไกอาตรงที่ว่า1มีเมืองผุดให้2มีดูด4ช่องที่ไกอาต้องใช้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นจี้ที่ดีดีแต่ผมรู้สึกมันใช้ได้กับตัวน้อยหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะแต่ผมว่ามันเหมาะกับไกอาตัวเดียวสำหรับผมนะอันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้ที่จริงมันก็ได้กับทุกตัวแหละแต่แค่ว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นกับตัวอื่นเท่าไหร่ก็ นะ แม่ โอเคดูดมาก่อนเนี่ยเห็นว่าดูด4ช่องออกดีนะบอกเลย ว่าแจ่มแมว ยังไง โอเคเดี๋ยวเราเบิ้ล2มาอีกทีออก4ได้ไหมโอเค ตามที่คิดเป๊ะ เดี๋ยวเราจะดูดเขานะครับผม ดูดมา เขามีป้องกันปะเอ้าเมื่อกี้มีป้องกันแต่การดูดเขา ไม่ออก น่าสงสาร ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเรากันเขาทอย12นะครับ <coughs> เหาะเหินเราออกไหม โอ้ไม่ออกนะครับ เขาทอย12หน้า12หลังไม่ได้ต้องทอยเบิ้ล2หลังนะ ผมว่าแล้วก็ระหว่างเพื่อนๆ กำลังรับชมเนี่ยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้า yes ยังไง ไอเชี่ยมันก็เอาอยู่นะ สู้ โอ้ยเชี่ยแม่งกระโดด12ไปก่อนลูกพ่อ ออก9ไปออก10โหออก10แบบนี้กูก็ไม่ได้เล่นดิ ตัวนี้มันทำอะไรได้อะ เมื่อก่อสร้าง มียิงระเบิดด้วยมีชาโล่ด้วยแล้วก็มีสร้างไปหัวมุมโอ้ยดีอยู่นะ <coughs> ยังไง สุดยอดไปเลย เราถ้าเขาไม่สร้างแลนด์มาร์คเมืองเราจะไม่ผุดนะครับ เอ้าแล้วเขาไปตกทำไมแล้วอ๋อเขามีป้องกัน แต่เขาก็คงไม่ได้ตั้งใจจะไปแหละ มันจะเล่นเกาะกูซะแล้วเฮ้ย เจนหนองบ้าวะ บน2ไปก่อนโอ้ยสวย โอ้ยแล้วใครมันมาทักเวลานี้เนี่ย แม่งตั้งนงตั้งนานแม่งไม่ทักกู เดี๋ยวทอยที่4ดูดก่อน ทำไมเรียกเราไม่ค่อยออกเลยวะ หรือกูคิดไปเอง ดูดแม่งมา ดูดแม่งมา โดนกูบอกเลยมึงโดนแน่ นี่ไงเรียบร้อยยังไงก็ตุยบอกเลย ให้มันถอยมันแล้วกันอ่ะให้มันสร้างแลน ปึ๊บ แล้วก็ มาตรงนี้อ่ะ งงว่ะกูงงกับตัวเองกูทำอะไรเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้นึกว่าเหาะเหินออกตอนนี้นี่ก็เลยเอาหลุมวางไว้สักไกลเลยกู ไอ้ชิบหาย พลาดจัด แม่งเอ้ย ต้องทอย10ไปก่อน มาโดนบอกเลย ไม่ไงคราวนี้เราออกใช่ไหม กูดูถูกใช่ไหมเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวเราทอยไปที่7ออก8ไปโอเคสวย ปาบเรียบร้อย สุดยอด ที่จริงอ่ะไอ้จี้เนี่ยมันเล่นได้กับหลายตัวอยู่นะแต่ผมบอกตามตรงว่านึกไม่ออกจริงๆว่าจะเอาไปเล่นกับตัวอะไรนะ ผมอาจจะบื้อเองนั่นแหละ ไป เล่นให้ดูแบบเป็นเขาเรียกว่า ปฏิทานนิดนึงเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ปฏิทานนี่ นั่นแหละ ไม่รู้อะนึกไม่ออกคำพูดอะนั่นแหละ จี้นี้นี่ มันเหมาะกับเอ้าอะไรวะเนี่ย เวลารอปัจจุบันเอาแล้วเกมเป็นไรอะ งง เอา เฮ้ยแต่เท่นะเมื่อกี้ นานๆทีได้เห็นภาพแบบนั้นไกอาผมว่าเซตเนี้ยดี มั้งนะไม่รู้คนอื่นเล่นเซตไหนแต่ผมว่าเซตนี้ หรือผมรู้สึกหลุมเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยากจะเปลี่ยนอยู่ แม่งเอ้ย นี่ไงเมืองเราผุดแล้วเห็นปะไอจี้เนี้ยเมืองผุดดีผมบอกเลย เห็นไอจี้พวกแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้อยอะไรเงี้ยมันส่วนมากออกดีนะย้ำว่าส่วนมากนะแต่ส่วนน้อยมันก็มี ผมรู้สึกยังไงมันก็ต้องใช้หน้าหลังว่ะ เอาจริงปะ โอ้โหสร้างแลนด์มาร์คดีเหลือเกิน อดูบิส ก็วันนี้ก็วันที่15หนังเรื่องแอนท์แมนมานี่ก็บอกเลยว่าแจ่มอย่าลืมไปดูนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่แค่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูไง เราก็เลยแบบพูดไว้ก่อน เฮ้ยผมสงสัยว่าเมื่อกี้ที่ผมทำคือกลับเมืองเราออกแล้วถ้าเราว้าไปตอนเนี้ยมันจะโดนหลุมดำไหนอะโอเคเป็นอย่างที่คิดถือว่าดี เหาะเหินเราไม่ออก เอาหลุมไว้นี่ก่อนเพราะผมจะทอย12หน้า แล้วก็กดคู่ขี้12ไปก่อน โอ้ย เต่าย่างกากเลยชิบหายหงุดหงิดว่ะแม่ง หอเหินกูออกไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะน่าจะออก เฮ้ยมันไม่มีถอยหลังได้อยู่ ไปถ้วยทองอ่ะถ้าห่อเหินแล้วออกโอเค สวย โอ้ยโดนบอกเลยอ่ะเฮ้ยแล้วอะไรคือทำไมแบบ skill มันไม่ค่อยออกเลยอ่ะงงอ่ะ โอ้กูเล่นเป็นไหมในไกอาเนี่ยชิบหาย12แล้วลูกพ่อ ดูดีทอย่างกากอ่ะไอ้เหี้ยไกอาหรือไกใกล้เนี่ย กูไม่ชอบเล่นตัวแม่งก็พอเงี้ยไอ้เหี้ยตัวกระจอก พูดเล่นนะพูดเล่นนะใครเมนไกอาอย่าโกรธกูนะแต่ผมพูดจริงว่าผมไม่เคยมองไกอาเก่ง แบบตั้งแต่มันมี costume แล้วผมยังชอบฮารายองมากกว่าอันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวเด้ออย่าว่ากันเด้อ ดูดมา ดูดออกไหมออกแต่ไม่ตาย กระโดดที่เดิม ปั๊บสวยเราอยู่แหละดูดีดูดมันไม่ออกอ่ะ ไอ้เชี่ยกูว่าแบบ แม่งมีปัญหากูละไอ้แค่ไก่อ้าเนี่ย น้องไก่อ้า โอ้ยไอ้เชี่ยมันทำลาย skill กู ชิบหาย แม่งเอาแบตเตอเลี่ยนมาถ่ายเมืองพี่เฉยงงอ้าวเรียบร้อยเฉยเอ้า เอ้า เอ้า งง ไอ้เชี่ยนางฟ้าไม่ตัดเฮ้ย สภาพ ไอ้เชี่ยถ้ามันแบบนี้ถ้ากด skill รถไถนี่มันจะออกไหมเอาไหม ไม่ไอ้นี่วะ10ไปก่อน ควบคุมออกปุ๊บแล้วก็ขอร้องมึงออกช่วยออกดีๆเถอะนะเหาะเหินกูเนี่ย ทำไมไกอากูมันไม่โหดเหมือนคนอื่นเลยวะ งงว่ะ ดูดแม่งดิ การมันเบิ้ลสองก่อน ตายเหอะ โอ้มึงยังจะรอดไอ้หน่องบ้าวะ เขาต้อง12หรือ4หรอ5ลืมไปมันโดนเต่าหักไอ้เหี้ยลืมดูแล้วกูมึนอะไรอ่ะงง ไอ้ชิบหาย เขาจะทำอะไรกูเอาดิดูดกูอีกแล้วมึงดูดกูอีกแล้ว เฮ้ย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยกับแม่งเนี่ย โอ้โห12ไปดิ ยังไงก็ต้องตกเมืองเขา ไม่งั้นเราก็เล่นไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่มี งงว่ะ กูไม่ให้ทำไมเบิ้ลสองไปก่อนดิ แค่นั้นแหละ กระโดดมานี่ก่อน ถามว่าเอานี่ทำไมใช่ไหมผมคิดว่าควบคุมผมจะออกเว้ยนะ แล้วก็ อะไรเนี่ย กูต้องทอยอะไร6ใช่ไหม มึนเหี้ยอะไรเนี่ยซึนจัดเลยตาเนี้ยมึนอะไรก็ไม่รู้ ทำไมไกอามันเล่นยากจังวะหรือกูเล่นไม่เป็นเนี่ย สวย โอเคดูสวย โอเคตายไหมตายเหอะขอร้องเอายังไม่ตายเหรอมึงเนี่ยอึดเนาะ เวน โอเคเมืองเราแพงอยู่ตรงนั้น โอเค ห่อเหินเราออกเรียกมึงออกสิเรียกเนี่ยไม่ใช่เรียกดิควบคุม อ่ะเบิ้ล2ไปก่อนเบิ้ล2หนองกึ่ม ตายเหอะนะ มึงอย่ารอดเลยอีอดูโอ้โหมึงยังไม่ตาย กูถามจริง โอ้ สภาพ คุก สิ้นซะ สิ้นซะเอ้าเรามีออกก่ออะ5 ขวบมึงตี8ไปที่ไหนก็ได้เฮ้ยมันไม่มีเงินไปไม่ได้12ไปก่อนลูกพ่อ เนี่ยมึงตายมึงกู้ทำไมอาดูบิส ดูดแม่ง ดูดยังไงก็ตายเขาไม่มีป้องกันกูจำได้หมดแล้วนี่ไงสิ้น สิ้น โอ้โห ไม่กูให้อีกตาหนึ่ง แถม คือรู้สึกมันยังตังหงิดตังหงิดใจกับ การที่รู้สึกมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะ ไม่รู้ใครไม่รู้สึกแปลกแต่กูแปลก หรือว่ากูเล่นไม่เป็นวะไกอาเนี่ย แม่งเอ้ยชิบหายโอ้โหเจอตัวพระเจ้าด้วยกูแพ้แน่ทุยก็เฮียแล้ว ถ้าแพ้นะ กูไม่พูดอะไรไม่ดีกว่าเดี๋ยวแบบบอกขายไกอาไปแล้วแม่งแพ้มากูนี่หน้าแตกเลยนะ ไม่อยากจะ ขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ เขาเบิ้ล6ว่ะ ยังไง ไม่มีแปลนเหรอตัวนี้ ทำไมเหมือนจำได้ว่ามันมีมีเนี่ยเอาเมื่อมาตกเอาไม่ใช่ ไอ้ความสามารถมันเล่นยากมากเลยนะลองอ่านดีๆดิให้ไปตกฝ่ายตรงข้ามแล้วได้ไปในแถวเพื่อ กูจะเอาตัวกูไปเจ็บทำเพื่อ12ไปก่อนลูกพ่อเฮ้ยแต่ไกอานี่มันทอยโง่จริงนะเนี่ยไอสัตว์ โอ้โหหนักจัดอะไกอา หมายถึงว่าทอยนะ ดูดิทอยไม่ได้เรื่องเลย2รอบแล้ว งงวะ กูว่ากูอาคาติแหละ กับตัวมันอะ ตัวมันเก่งอย่าไปว่ามันเลย ปั๊บปั๊บ ยังไง ดูดมาตายซะ สิ้นไม่สิ้น3ไปก่อนลูกพ่อ ออก5สวย โอเคทำดีลูกพี่ สวยงามพระราม4ครับดูด ฮึบมันต้องอย่างสั้นมันต้องอย่างซี่ โอ้ยมึงกันกูอีกแล้วโอ้โหแล้วกูจะเปลี่ยนหลุมเพื่อกูนึกว่าดูดติดเมื่อกี้ โอ้ยหงุดหงิดตัวเองว่ะ เหาะเหินเดินอากูด พื้นที่กุหลาบออกแต่เหาะเหินกูไม่ออก ไม่เป็นไร ถามว่าเรายอมเหรอไม่ นี่โดนดูโดนเลยคราวนี้เนี่ยดูดิ จี้ดูดแม่งดีจริง แต่ผมมีความคิดหนึ่งกับการเล่นเซตไกอานะอันนี้แค่คิดเล่นๆนะเกี่ยวกับ เรื่องของใส่เป็นออฟดูด3ช่องแล้วก็หาจี้อื่นมาใส่แทน แม่งอาจ work ก็ได้นะ อันนี้แค่แบบเคยคิดแต่ไม่เคยลอง ก็ในความคิดคิดว่ามันดีนะ แต่เวลาจริง จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยลองเดี๋ยวไปลองแล้วกันสักวัน เฮ้ยแต่มันอึดอะไรเนี่ยไอตัวอีป้าเนี่ยอีป้าเกสเนี่ย อ้าวมันใช่ไม่ชื่อเกสโกลเด้นนี่ว่ะ12ก็ลูกก็จบไปดูดิทอยโคตรกากอ่ะกูทอย12ออก10ปัญญาอ่อนจัดอ่ะตัวโคตรเส่งเคงมะเร็งเก่งเลยว่ะ แม่งเดี๋ยวกูเอาอัญมณีกูคืนเลย ชิบหาย แม่งใส่อัญมณีให้ซะดีแต่เธอทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง นี่กูสร้างสามมาเลย มาดิ ยังไงก็ไม่รอดบอกเลยถ้ามันรอดนะคือจี้มันออกใช่จะบอกอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ตัวมันฆ่ายากฆ่าเย็นหรือกูเล่นไม่เป็นกันแน่เนี่ยไอเวน ท้อแท้เลย กูท้อเลย เจออย่างนี้ เกมจากไวกลายเป็นช้า เกมจากช้ากูเล่นให้เป็นไวงงเว้ย12กัน แค่นั้นแหละมันยากหรอวะ นี่เดี๋ยวกูเล่นลายโชว์เลยไกอาก็เล่นลายได้นะเผื่อคนไม่รู้ ปั๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไงครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บแป๊วเหาะเหินออกสวย คือเปอร์เซ็นต์เหาะเหินมันกี่เปอร์เซ็นต์วะกูสงสัย60แม่งไม่ออกเฮ้ยหมายถึงว่าแบบหลายๆรอบนะ ไอ้เวน เดี๋ยวเราทอยไปที่7 เป็ดย่านน้ำก่อนโอเค สิ้นไหม ยังจะรอดอีกเหรอ โอเคไม่เป็นไรเราวิกเขาได้ ผมเหลี่ยมครับผมเหลี่ยม เหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะ เบิ้ล2ไหมลูกพ่อเฮ้ยโอ้โหในวาระสุดท้ายมึงก็ช่วยเบิ้ลให้กูหน่อยวัยรุ่นโกโกวา ตายยังไงก็ไม่รอด มันยังจะรอดกูจบวิกพอ จี้วาเลนไทน์ แม่ง เล่นกูซะละ เฮ้ยหรือว่ากูต้องเอาไปเล่นกับตัวอื่นที่มันดีกว่านี้เนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะก็สำหรับไอจี้เนี่ยโดนวาเลนไทน์ก๊อปปี้แม่เหล็กเนี่ยเอาจริงมันเล่นได้กับทุกตัวนะ แต่แค่ว่าผมมองว่ามันเหมาะกับไกอานะก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย